โดนแล้ว โดนแล้วกูโดนแล้ว ไอ้ส้นตีนมันทายยังต้องหนียังหนีวะ
ใช่หลังเล็ก
โดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว พึ่งหนังน้อยเดียววิ่งไปไหนครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการโอกินดุ๊ กันที่กลางป่าอีกแล้วนะครับ เป็น EP ที่2ในการตัดผึ้งในครั้งนี้ ในการตะลุยหาผึ้ง
ผึ้งดอกบัว
คนพื้นบ้านจะเรียกผึ้งดอกหัวแต่ถ้าเป็นสากลจะเรียกว่า
หลวง
ผึ้งหลวงนี่เพราะว่าตัวมันใหญ่
หลังก็ใหญ่
นะครับ หลังใหญ่มากในการตัดก็อันตรายมาก วันนี้เราจะไปตามหากัน ว่าจะเจอแล้วก็ตัดได้ไหม นะครับ คราวที่แล้วเจอเราตัดไม่ได้เพราะว่ามันยังเพิ่งเกาะ
อ่อน
มันยังอ่อนอยู่นะครับ
มันเพิ่งจะเกาะ มันต้องให้ได้สัก อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับอาทิตย์หนึ่งถึงจะหลังเหลืองถึงจะสมบูรณ์มีหัวน้ำมีตัวอ่อน
อ๋อจากวันที่เราไปตัดวันนั้นกลับมาตัดวันนี้ก็ระยะเวลาประมาณสัก3 วันเรายังไปตัดหลังนั้นไม่ได้
ใช่
วันนี้เรามาหาหลังใหม่กัน นะครับว่าจะเจอหรือไม่เราจะตัดได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมตามกันมาดูเลยครับไป ลุยไป ตัวโดนไหม ลึกลึกเว้ย โอ้ยตาเข้าตากูเลย ติดตาเปิดเลย
แล้วพี่ไม่เปิดแล้วป่าไม่เปิดไอ้นี่อ่ะ อ๋อพี่นี่มาต่อใช่ไหม อ๋อทำ EP นะ อ๋อถ้าเป็น EP ก็ง่ายหน่อย
EP คืออะไร
ฮะ
EP คืออะไร
EP ไง
อ๋อ EP เป็นน้องอีพอย เฮ้ยจะตามพี่มานะเละตรงเนี้ย
ว่าแล้วมึงตามกูเขาเลย
เปลี่ยนทางใหม่เลย เจอไหม
บุกเด้
เจอแล้วครับท่านผู้ชม เราเจออีกหนึ่งรังนะครับ จากเมื่อคิดที่แล้วนะครับ พวกเราคิดมันตัดไม่ได้นะ ชมครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
นี่ครับ จะสูงหน่อยพี่ออตัดยังไงอะ ปีนยังไงวะนะ
เอาเว้ยวันนี้
เฮ้ย
มันจะได้ไม่เขาจะได้ไม่เข้ามา
อุปกรณ์ป่าครับท่านผู้ชม
โอ้เดี๋ยวเอามีดคืนพ่อเขาด้วยนะ
มีดนี่ทำด้วยไม้อะไรเนี่ย
วาด
ไม้ฟาดจำเป็นว่าใช้ไม้ฟาดเนี่ย
คือว่า ถ้าลองให้เขาอาจจะ เขาหลอกจับไว้นี่เขาอาจจะตัด
จิ้ม
มาทำที่เดิมของเขาว่าจิ้มนี่
เลออ๋อไม้กวาดคือกวาดลองครับเพิ่งเงียบเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะพี่ตอนนะ ฮะ
ห่วงหลัง
อากาศมันเย็น เอ๊ะผู้ชมมา
ต้องขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม ยอดขึ้นแล้ว ท่านผู้ชม ดูแลตัวเองด้วยนะครับเจ๊ ไม่ตายนะครับผู้ชม
แทงใหญ่มาก
เจ๊ปิดนี่นะตาเอง เอาหมวกไหมเอาหมวกให้ไหม
เอามันขึ้นไปยังไงตรงนั้น
พี่ออสขึ้นไหวเปล่า ขึ้นได้เปล่า ดีๆนะ โอ้สุดยอด ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ลิงครับลิง เจ๊หยิบออกให้ด้วย มันวีข้างหูพี่นะ ดีดไปดีดไป
ไปมันถึงหลัง
โอ้โหสุดยอดพี่ออสไม่ใช้ถุงมือด้วย คนไทยสุดยอดกว่า เฮ้ย ไป ชมครับ มันต้องใช้ความสามารถพิเศษเลยนะครับ หลบไปแล้วครับหนึ่งอันครับ คือเพิ่งจะเพิ่ง เอา โอเค ชมครับอันนี้ ตอนนี้มันร่วงนะครับ
หวย
น้ำหวานยนใจแล้ว โอ้โหชมครับ โอ้น้ำหวานเพียบเลย โอ้
ไม่ตึงอะ
ไม่ถึงก็ปล่อยมัน เอาแค่นั้นพอ ให้ไปอยู่ทีหลังมั่งเดี๋ยวมันออกกันหมด อุ้ย
กระป๋องนี่สิ ผมจะเอากระไดลิงมาตัด
ไปไหมพี่ ไปไหมพี่ ค่อยๆค่อยๆเจ๊ขยับกล้องได้นะ ปลอดภัยปลอดภัย ไกลแล้ว มีนิดหน่อย โอ้เจอมันมาแล้วเว้ย
เว้ยเว้ย
เริ่มมาเชื่อเอากระป๋องเลย กระป๋องกระป๋อง ตัวแล้ว เดี๋ยวเขามาเอาสัง ผมก็โดนครับครับผม
จะได้น้ำ
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง โดนโดนโดน โอ้ยโดนไหม ชมครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ตอนต้องเก็บตังค์ให้โอ้ ยอดครับพี่ออดนี่ โอ้ สักครู่ครับ เจ๊ โอ้มันมาเต็มหัวพี่เลย ปัดให้หน่อยดิ โหเต็มหัวเลย
มันไปไม่ถึงรังนะ
ปัจจุบัน
เป็นไงพี่ออดอารมณ์
ตัวใหม่
ว่าเป็น
ยากเหมือนนะ
หลังยาก
ยากเลย
มันไม่มีกิ้งปี
นะครับผู้ชมน้ำหวานนี่ ผึ้งป่าชายเลนมันจะเนี่ยครับผู้ชมมันจะตัวแบบ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่คือตัวใหญ่แล้วก็น้ำหวานจะใส
ใช่
น้ำหวานจะใสมากผู้ชมเนี่ย เขาบางคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมสีมันใสจังอะไรเงี้ยเนี่ยครับ
ที่เป็นผึ้งปลอม
ใช่นี่ครับผู้ชม รสชาติของน้ำผึ้งนะ
ใช่พี่นะ
เจมส์ตัวเป็นไงบ้าง
ตัวนี้
มือเลยพี่อ๊อฟ มือน่ะ
ใช้มือ
สุดยอด
สุดยอดครับ
ไอ้เจมส์ช่วยลุงออดยิบไหมล่ะ
ไม่ว่าครับผมจะกินตัวอ่อนครึ่งนะครับ ผึ้งใหญ่
คนละคำคนละคำ
มัน กัดตรงที่พี่จะกัดโคนเขินกินไปเถอะ โอ้ยมาใกล้ๆดิ ไอ้ตากล้องคนตีน
ว่าเสียงตีนเบาพอลองทิ้ง
ไหน อ่ะ กินป่ะโจ้ ลองด้วยอ่ะ
กินไม่ได้ติด
ก็เปิดเนี่ย ผมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห ปีนี้สุดๆจริงนะ มันมากโปรตีนสูงมาก
ใกล้กันไม่ดูเลยนะ
ดีครับวันนี้ ผมมีน้องนะครับ มีน้องมาช่วยถ่ายนะครับวันนี้ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อเจครับชื่อเจครับ
ไอ้แค่กับใต้อยู่นี่
เจทามาเจทามา
โอ้แบบนี้มันจะโดนใช่ไหม
มาไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ฟิวมองไม่เห็นหรอก
โอ้ตาดีมาก
เนี่ยช่องเนี้ยโอ้โหสุดยอดเกิน
ไปเจไอ้เจคนตีนไทยดิ ผู้ชมครับตอนนี้เราเจออีกหนึ่งหลังนะครับ แต่ว่าอยู่สูงหน่อยนะครับเป็นผึ้ง ไม่ใช่ใหญ่เหมือน เมื่อกี้นะอันนี้ก็ใหญ่แต่ว่า ถือว่าเป็นผึ้งเล็กเนี่ยถือว่าใหญ่ แขนซอก
หลังมันอยู่ไหน
หนึ่งบนครับ ข้างบนเลยครับ กลางป่านะครับเราไม่รู้จะเจออะไรครับวันนี้ แต่อย่างน้อยเราก็เจอทะเลถ้าจะกลับบ้านคือออกทะเลได้เลย
ไปเก็บหอย
เก็บหอยได้เลย ท่านผู้ชมนี่คือทะเลเลยเดินทะเลเลยครับ เราก็อยู่ชายทะเลตอนนี้ได้ผึ้งใหญ่ มากๆวันนี้เราอาจจะเจอ1 ถึง 2หลังหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลุ้นกับของในป่านะห้ามพูด
มองไม่เห็น
ตอนนี้กำลังเตรียมจะตัดอยู่ครับ
ห้ามพูด
ตัดอีกหนึ่งหลังนะครับ
ได้
แต่ว่าผึ้งนี้ไม่ดุเหมือนเท่า
มาทายนี่ท้า
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปมันบาง
ไป
ไปด้วยกันดิ ไปถ่าย
เด็กๆมันดู เดี๋ยวผมจะตายแต่เด็กๆมาดูนะ
พี่หลังใจก็
เด็กๆดูพี่นะเด็กๆนี่เจมมองพี่นะมองพี่เป็นตัวอย่างนะมอง
หมอ ชมครับโชว์ครับดูจัดการดิ
หลังยูนะครับ
เห็นไหม เฮ้ยสำลีมันกินเปาะเด้อ อีกนิดนึงอึ๊บโอ้โห
ไม่ต้องกลัวไอ้ผึ้งนี่มันขึ้นบน
ไปกลัว
อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว ไม่ใช่คนต่อยนะกลางมะพร้าวร่วงใส่
ส่งตัวให้ดีด้วย สำคัญนะตัวตรงไม่เป็นไรให้ผึ้งโต ระวังระวังยอดทิ่มหาง
ไก่ดีกว่าพี่เดี๋ยวแตก
ไกลกึบเดี๋ยว
เอาไกลป่ะ
ไอ้
ติดโอ้โห
กูหักกิ่งอื่นๆก่อน
นะเอามาใจหอยไม่ได้
ไปตัดดูครับคุณผู้ชมดูวิธีการตัด เตี้ยๆแล้วก็ยากนะตัดสูงๆ โอเคสวยงามมากนะไหมโอ้ยสองคนมาก
เอาพึ่งลงไปที่ใครห่วงลงไปเลย เย้
โอ้โหถ่ายทีดูหลังใหญ่มาก
เย้ จะบอกนะต่อยปากอะ
มันชิม ผึ้งเมื่อกี้เรากินผึ้งหลังใหญ่ไปแล้วเราจะกินหลังเล็กมั้ง ความมันจะขนาดไหน
สวยนะหลังสวย
เฮ้ยชอบกระติกเลยป่าวะ
ฮะ
เอานะแต่ก่อนนะเอา
ทำไมฉีกเลยไหม
จะปาดเอาตัวอ่อนออกแล้ว
เอาเลย
ตอนนี้เรา จะปาตัวอ่อนมากินกันนะครับ หลังหัวปิดแล้วเนาะผู้ชม เราจะดูตรงนี้ว่าน้ำหวานมันเยอะขนาดไหนมันเต็มเนี่ยมันจะปิดใช่ไหม
จะปิดพอฝนอึดนี่เขาจะปิด แต่ว่าแดดออกเขาก็เจาะเปิดต่อแล้วเขาก็พอกขึ้นไปอีก
อ๋อไม่เห็น เปิดใหม่ โอเคอ่ะพี่ออดเลาะเลย
อันนั้นมันเข้าน้ำอยู่นะ
เข้าห้องน้ำอยู่นะครับ
เขาก็น้ำน้อยอย่างนั้นแหละปลาตรงนี้ออกกระติกเนี่ยอยู่ไหนติ๊กพึ่งอะ
เดี๋ยวหยิบไปติ๊กมาโจ้ข้างหลังเอางี้
มา ไอคนเสื้อลายมาทำอะไร มาจากไหน
ไอ้นี่ครับรับเชิญครับดารารับเชิญ
ฮะ รับเชิญ
หลุดแล้วนะ
อะไรพี่ออดอุ้ย ใครจะกินใครจะกิน
สวยจัดหูยังสวย
ผมครับ
สวยจริง
เขาว่า
สวยสวย
นี่พึ่งรังเป็นซองรังแบบนี้
ศอกเลยนะ
เนี่ย
ตอกหนึ่ง
ยาวจริง
ความยาว
โอ้ศอกจริงวะ
ตอกพอดีเลย
ตอกนะ
ศอกจริงอ่ะ
พอดีเลยตอก ต้องตัดครึ่งอะ
อือหือ
แต่นี่หัวน้ำมันไม่เยอะนะ มันแค่ยาวเฉยแต่มันไม่
นี่มันพอกขึ้นมาอีกได้ไหม
เหี้ย
ได้แต่มันไม่พอมันเป็นบางหลัง นี่แต่เป็นบางแก้วนะ
แก
แต่เป็นบางแก้วนะ
ฮัลโหลทำรายการ เฮ้ยกินไม่ได้
ดูครับ
มันไหม มันเหมือนนมอ่ะ กินได้ไหม
โปรตีนไง
มาทีนี้ได้คลิปสมใจเลยถ้าเพิ่งวิ่งไปยกหัวเลยทีนี้ถ้าจะมีก็คือว่ามีกลางหลัง
หิวหรือว่าอะไรครับ
ผมหน่อย
มั่ง
ทีแรกจะไม่
ไม่ได้คอแล้วกินเพลินเลย
ไม่แบงไม่
มันมีหัวน้ำนี่ว่า
ยืนมองต้องงาน
มันปีนยากอะ จ้าแกหมดแล้วมั้ง ไหนไม่รู้
วันนี้เราก็ได้น้ำผึ้งกันแล้วครับผึ้งใหญ่นะครับที่เราตัดกันมาเมื่อกี้นี้นะครับฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับความพยายามของพวกเรา ในการทุ่มทุน เอาตัวมาเสี่ยงในการตัดผึ้ง <laughs> นะครับ ฝากติดตามพวกเราให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้
ใครจะเอาสั่งได้เลย
มีครับมีน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชม ใครจะเอาน้ำผึ้ง กี่ขวด นะครับ add ไลน์มานะครับหรือไม่ก็ติดต่อทางข้อความด้านล่างนะครับกี่ขวดมีหมด ออเดอร์เต็มนะครับรับได้หมดนะครับตอนนี้ ครับสำหรับวันนี้พวกเรา ทีมงานโอกินดุนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกับรังผึ้งใหญ่ๆ นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย กลับยังไงกันนะทีเนี้ยกลับทางไหน <laughs> โดนแล้วกูโดนแล้ว ชีโดนแล้ว โดนแล้วกูโดนแล้ว
ต่อยแล้วโดนดิ
ไอ้ส้นตีนมึงทายยัง
ได้แล้ว
ไอ้เจ๊ไม่ได้ ต้องหนียังหนีวะ
ใช่หลังเล็ก ไอ้หลังเล็ก โอ้ย
ไหม โดนปะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่าวิ่งดิไอ้เจมส์
โดนแล้ว
โดน โดนแล้วโดนแล้ว ยังวิ่งไปไหนกัน เราของเลย โดน เจมส์โดน
ก็ป่าจะไม่ตัด
แล้วมันเป็นสเตย์แล้วมันออกแล้ว